สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านเราจะมา unblock โต๊ะหมู่บูชากันนะคะ ตัวนี้เป็นโต๊ะหมู่เก้าคูณหกทอก็คือเป็นสีย้อมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเห็นวิธีแพ็คของทางร้านเรานะคะ ตัวนี้ก็คือจะแพ็คอย่างดีเลยนะคะ ไม่ได้รับการเสียหายเลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ น้องก็จะงานสวยแบบนี้เลย สีสดใสมากเลยนะจ๊ะ ไม่ได้แต่งสีเด้อใช้กล้องสดถ่ายนะคะ ค่ะก็ทางร้านเราก็ขออนุญาตปรับคลิปให้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ามันนานมากเลยนะคะ คุณพี่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันเรียงแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นด้านหลังของน้องนะคะ งานก็จะสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ น้องก็จะมีขนาดกว้าง หนึ่งร้อยเซนติเมตรลึก ห้าสิบสาม เซนนะคะ แล้วก็สูงรวม เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะคะ น้องทำจากไม้สักแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมไม้อื่นเลยนะจ๊ะ งานก็จะสวยตามตรงปกแบบนี้เลยนะคะ ส่งของ สองถึงสาม วันคุณลูกค้าจะได้รับของแน่นอนค่ะ ส่งฟรีปลายทางด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หน้าจอนะคะ